เอาเลยครับผมก็ขอกราบสวีดัสสวัสดีเพื่อนๆชาวเป็นเกม Cookie Run Tower of Adventure กันอีกเช่นเคยกันนะครับ ในช่วงนี้นะครับเข้าสู่ซีรีส์ที่ผมได้ทำการเตรียมไว้ให้กับเพื่อนๆนะครับผมนั่นก็คือซีรีส์รวมเทคนิคการคอมโบทีมธาตุต่างๆ ภายในตัวเกม Cookie Run Tower of Adventure ซึ่งในวันนี้ครับเราจะมาแชร์เทคนิคการคอมโบทีมธาตุไฟกันนั่นเอง ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัว fighter หลักที่เป็น ดี พี เอส แล้วก็ตัว Striker ที่มาแปะ buff damage ในส่วนนี้นั่นเองจะคอมโบได้ด้วยแบบไหนอุปกรณ์ที่ควรใช้ควรมีอะไรถ้าพร้อมกันแล้วก่อนไปรับชมคลิป ฝากเพื่อนๆกดไลค์คลิปนี้คนละหนึ่งไลค์แล้วถ้าเพื่อนๆชื่นชอบ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับ แล้วสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่กำลังมองหาร้านเติมเกมราคาถูกที่สะดวกและประหยัดกว่าการเติมเองต้องร้านนี้เลย OverTopup มีบริการดีๆเยอะแยะมากมายสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่สนใจลิงก์ร้านอยู่ใต้คลิปนี้ ก็ขอฝากกันไว้ด้วย อยากเติมเกมต้องร้าน OverTopup โอเคครับเพื่อนๆ เดี๋ยวเราไปทำการดูนะครับว่าตัวละครคอมโบเนี่ยเราจะต้องคอมโบกันยังไงเนาะ ต้องบอกก่อนว่าตอนนี้ตัวละครในเกม Cookie Run Tower นะครับในไม่ว่าจะเป็นในส่วนของสาย Fighter หรือว่าสาย Striker ที่เป็นตัวแปะ debuff นะครับ ตอนนี้มีครบเกือบจะทุกธาตุแล้ว แล้วเรามาเริ่มไล่เรียงแต่ละธาตุเนาะ ซึ่งในวันนี้ครับผมจะมาในส่วนของธาตุไฟก่อนเป็นธาตุแรก แล้วก็เดี๋ยวจะมีธาตุมืดธาตุแสงธาตุน้ำธาตุลมธาตุดินตามมาภายหลังนั่นเอง ในส่วนของธาตุไฟครับตัวที่จะเป็น ดี พี เอส หลักของทีมนะครับผมนั่นคือในส่วนของซอสพริก ซอสพริกครับเป็นตัวละครที่ทำ damage ได้ค่อนข้างแรงครับ แล้วก็เป็นในส่วนของสาย slash ด้วยที่สำคัญเวลาเราใช้งานครับคุณสามารถใช้ Artifact หรืออุปกรณ์ตามเซตเหล่านี้ไปได้เลย ในส่วนของ Artifact ครับมี choice ให้เลือกอยู่สอง choice นะครับผมนั่นคือในส่วนของการใช้ของตัวเขาเลย กับอีกรูปแบบหนึ่งครับก็คือใช้ในส่วนของตัวครีมโซดานะครับต้องบอกก่อนว่าเวลาเราวาง Artifact นะครับถ้าใช้ของครีมโซดาครับมันจะเป็นการเพิ่มพลังโจมตี แล้วก็จะมีในส่วนของความเสียหายธาตุทั้งหมดของคุกกี้เพิ่มขึ้นอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ซึ่งในส่วนนี้ครับมันเป็นการซ้อนทับของ strike ต่อเนื่องอยู่ที่ สาม วินาที ซึ่งในส่วนนี้ค่อนข้างที่จะคุ้มค่ามากๆนะครับผมเพราะว่าเราต้องการที่จะรีด damage ในส่วนนี้จะดีที่สุดครับเพราะว่าจะเป็นการตีต่อเนื่องเนาะส่วนอีกอันหนึ่งครับที่เป็นของประจำตัวเขานะครับมันจะเป็นในกรณีที่เรากดใช้ ulti แล้วเลือดเราลดลงไปเรื่อยๆนะครับมันจะทำ damage แรงตามจำนวนเลือดที่เสียไป ยิ่งเลือดต่ำกว่า เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ต่ำกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยการทำ damage ในส่วนนี้ก็จะรุนแรงยิ่งขึ้น ซึ่งในส่วนนี้ครับเวลาเราเอาไปใช้จริงๆอ่ะถ้าเราจะเล่นระยะยาวอ่ะไอ้ส่วนนี้ก็ค่อนข้างมีผล แต่คุณจะต้องมีตัวที่เอามา support ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของพริกป่นก็ตามครับหรือว่าคาโมไมล์ที่เอามา heal เนาะพริกป่นเอามาเด้งโล่จึงจะสังเกตเห็นว่าความสามารถตรงนี้ยังไม่ค่อย work เท่าไหร่ ถ้าจะเอาไปทำการเก็บเวลาในส่วนของ raid boss ผมก็เลยมองว่าถ้าจะใช้จริงๆครับก็ใช้ของครีมโซดาน่าจะดีที่สุดนะครับ อันนี้คือรีดเวลาได้เลยเต็มที่เนาะ ส่วนอุปกรณ์ครับคุณจะใช้ในส่วนของธาตุไฟเลยก็ได้ครับในกรณีที่คุณมีนะ แต่กรณีที่คุณไม่มีครับคุณก็ใช้ในส่วนของขนนกไปได้ เพราะว่าเซตขนนกครับก็จะเป็นในส่วนของการสร้างความเสียหายเพิ่มเติม ห้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็เพิ่มพลังโจมตี พร้อมกับความเสียหายธาตุอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นั่นเอง ซึ่งในส่วนนี้ค่อนข้างตอบโจทย์แล้วก็ใช้งานง่ายเหมือนกันนะครับ อันนี้ก็ใส่เป็นเซนดี้ได้ อาวุธหลักนะครับ ใช้อาวุธประจำตัวก็ได้ครับ หรือจะใช้ในส่วนของการเพิ่มอัตรา critical ก็ได้เช่นเดียวกันครับ เพราะว่าตัวนี้จะต้องใช้ในส่วนของอัตรา critical เพื่อให้การติด critical ได้ดี แล้วก็ damage critical รุนแรงนั่นเอง ในส่วนของการ combo skill นะครับเพื่อนๆ ก็คือเราจะใช้ในส่วนของ skill ultimate หรือว่าท่าไม้ตายก่อนนะครับไปทำการ buff นะฮะ หลังจากนั้นเราค่อยใช้ในส่วนของ skill พิเศษที่จะทำการฟันต่อเนื่องนะครับ เจ็ด ครั้งทั้ง damage อยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ซึ่งทั้งสอง skill ครับ เวลาเรากดใช้จะเป็นอมตะทั้งคู่นะครับ เราจะไม่โดน damage เวลาแบบมอนใส่ skill มา ถ้าเรา loop เวลาจริงๆครับ คุณสามารถกดใช้ ultimate ได้ไวและก็บ่อยมากๆครับ ยิ่งดาวสูงครับจำนวน cooldown ของตัวซอสพริกนะครับก็จะลดลงก็คืออยู่ที่ประมาณ เก้า วินาทีนั่นเอง กรณีที่เพื่อนๆสามารถอัพดาวได้ครับ ก็คือจะเพิ่มในส่วนของความแข็งแกร่งเอฟเฟกต์นะครับความเสียหาย critical แรงขึ้น สี่ ดาวเนี่ยก็จะเป็นเพิ่มอัตราการสร้างนะครับแล้วก็ ห้า ดาวเนี่ยก็จะเป็นเพิ่มเวลาต่อเนื่องนะครับ อันนี้ก็คือกรณีการที่เราอัพดาว อันนี้คือตัวที่เป็น ดี พี เอส หลักเนาะ ส่วนตัวที่เอามา combo นะครับ เราจะเน้นในส่วนของ รสหมาล่ารสหมาล่าครับ ถ้าจะให้เทียบกับเชอรี่นะครับหมาล่าดีกว่าเชอรี่ห้าดาวนะครับ ผมลองทดสอบแล้วนะครับ ก็ถ้าเชอรี่ห้าดาวมา buff เมื่อเทียบกับหมาล่าที่เป็นดาวเดียวหมาล่าดีกว่า แล้วก็ the best กว่านะครับสำหรับตัวละครหมาล่าครับเป็นตัวที่เอาไว้ใช้แปะ debuff ได้ดีมากๆครับ จะทำให้ศัตรูเนี่ยลดต้านทานธาตุไฟได้เยอะมากๆ ก็คือในส่วนของความสามารถเขาเนี่ยเวลาเราใช้การ์ดครับผมจะใช้ในส่วนของกล้วยใกล้นะครับก็คือเมื่อคุกกี้ที่ติดตั้งแสดงเครื่องหมายธาตุจะได้รับ buff ความเสียหายธาตุเดียวกับคุกกี้นะครับที่ติดตั้งเนี่ย สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ซึ่งในส่วนนี้ครับจะทำให้ damage ธาตุแรงขึ้นเนาะเพราะว่าในส่วนของตัวเขาเนี่ยจะไม่มี artifact ประจำตัวของตัวเองนะครับเท่าที่ผมไปดูแล้วนะ artifact ระดับ R หรือว่าระดับ เอส อาร์ ไม่มีครับ มีแต่ระดับของ Epic นะฮะก็คือใช้ของ Epic ไปก่อนเลยนะฮะแล้วก็ส่วนอุปกรณ์ใช้อะไรก็ได้ครับ ขอแค่พลังถึงประมาณ สี่หมื่นสามพัน นะครับเอาแค่ค่าพลังถึงเพราะว่าในส่วนของเขาครับจะทำ damage แรงจากพลังโจมตีแต่ส่วนใหญ่แล้วเราจะเอามาแค่แปด debuff เท่านั้นเนาะส่วน skill ที่เราใช้ครับคุณจะใช้ในส่วนของ skill พิเศษก็ได้หรือว่า skill ultimate แต่ผมจะใช้ในส่วน ultimate เป็นหลักนะครับเพราะว่าเวลาเราใช้ skill ultimate แล้วเราสลับไปใช้ตัวอื่นครับความสามารถในส่วนของการสร้างความเสียหายของพายุหมาล่า หนึ่งร้อยหกสิบเปอร์เซ็นต์ต่อเนื่องเนี่ย สิบเอ็ด วินาทียังคงทำงานอยู่นะและเราก็สามารถใช้ตัวอื่นทำ damage แล้วก็จะมีในส่วนของ skill พายุหมาล่าเนี่ยทำงานไปด้วย และ skill นี้ครับจะทำการแปะ debuff ลดต้านทานธาตุไฟนะเว้ยซึ่งมันจะทำ damage ได้แรงแล้วก็ต่อเนื่องได้ง่ายมากเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวที่ดีมาก ในกรณีอัพดาวก็ได้ก็จะดีมากๆครับ แต่ส่วนใหญ่แล้ว หนึ่ง ดาวเก่งเก่งมาก เอาจริงนะ แล้วก็ถ้า สอง ดาวเนี่ยคือจะมีในส่วนการซ้อนทับของ stack เพิ่มขึ้นนะครับ อันนี้คือความสามารถของทีมธาตุไฟ จริง ๆ แล้วนะครับ เล่นแค่ สอง ตัวนี้ก็จบแล้วนะครับ แต่ผมแถมให้อีกตัวหนึ่งเลยละกันครับ นั่นคือในส่วนของพริกป่นพริกป่นจัดว่าเป็น the best support ของทีมธาตุไฟมาก ๆ เลยครับ เพราะว่าตัวเขาเนี่ยเป็นตัวที่จะจ่ายโล่ให้กับเพื่อนร่วมทีม ในส่วนของ Artifact ครับ ใช้ของตัวเขาจะดีที่สุดครับ เพราะว่าจะมีในส่วนของการเพิ่มสถานะเผ็ดร้อนแล้วก็เพิ่มธาตุเพิ่มโล่แล้วก็เพิ่มความเสียหายธาตุด้วยนะครับ อันนี้ค่อนข้างดีใส่ของตัวเขาไปเลยก็จะดีมากๆ ส่วน Artifact ครับใส่ Artifact ที่มีการเพิ่มโล่จะดีที่สุดนะครับ ผมก็เคยแนะนำใน part ก่อนเนาะก็สามารถใส่เหล่านั้นไปได้ วิธีการเล่นตัวละครพริกป่นให้เก่งๆนะครับผมคือคุณจะต้องทำการ loop ulti ให้ดีนะครับแล้วก็สร้างโล่ให้มันต่อเนื่องเพราะเวลาเรา loop แล้วก็สร้างโล่ต่อเนื่องครับมันจะสามารถทำให้เพื่อนเราเนี่ยสามารถโจมตีแล้วสู้กันแบบไม่ต้องระแวงว่าเอ้ยโล่ฉันจะหายหรือเปล่าหรือว่าเลือดฉันจะน้อยลงไป ในส่วนนี้ค่อนข้างดีแล้วก็ในส่วนค่า เอช พี เยอะๆนะครับยิ่งเลือดเยอะปริมาณการที่จะเอาเลือดนะครับมาเปลี่ยนเป็นโล่นะครับก็จะยิ่งเยอะยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับหลักๆก็จะเป็นประมาณนี้เก็บ stack แล้วก็ loop โล่ดีๆก็เก่งแล้วนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราเอาตัวละครเหล่านี้ครับไปใช้งานกันหน่อยละกันขอเริ่มในส่วนของการลง raid นะครับเราจะเอา raid ตัวแรกนะครับโดยการเอาในส่วนของพริกป่นลงไปก่อนอ่าในส่วนของซอสหม่าล่านะครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะเอาในส่วนของ ซอสพริกลงไปตามหลังนะครับอันนี้ก็คือจะลงในส่วนของระดับ V แล้วเรามาดูกันนะครับว่าจะทำเวลาเป็นยังไงกันบ้างอ่าถ้าเราเล่น support จะเป็นยังไงไปถ้าพร้อมกันแล้วไปกันเลย โอเคครับเพื่อนๆในกรณีที่เป็นการลงด่านว่าจะเป็น normal หรือว่า hard นะครับผมจะใช้ในส่วนของซอสพริกแล้วก็หม่าล่าเนาะส่วนตัว support ครับผมใช้เป็นคาโมไมล์หรือว่าถ้าเพื่อนๆปั้นพริกป่นมาอยู่แล้วนะครับก็สามารถใช้พริกป่นได้เลยเดี๋ยวเรามาดูการ combo ง่ายๆกันนะครับผม อันดับแรกครับเมื่อเราเข้ามาสู่ใน phase ของบอสนะครับให้เราทำการเปลี่ยนนะครับเป็นตัวที่สองก่อน นี่เป็นหม่าล่าก่อนเปลี่ยนหม่าล่ามาเพื่อกด ultimate ไว้ทุกคน ทำในเรื่องไป กด ultimate หม่าล่าครับมันจะเป็น วางบนอย่างนี้ปุ๊บจากนั้นเราก็เปลี่ยนเป็นซอสพริกได้เลยแล้วก็สับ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 จะกด ulti ด้วยก็ได้เหมือนกันนะครับเพื่อเพิ่ม buff ความแรง แล้วก็เวลาบอสขึ้นข้างบนนะครับเราก็จะตีไปจากนั้น เวลาบอสใส่ skill ครับเราก็ใช้ skill พิเศษนะครับเพื่อทำการหลบ skill ของบอสนะครับก็จะเป็นประมาณนี้แล้วก็ในส่วนของ ultimate ของหมาล่าครับก็ยังคงทำ damage ให้เราอยู่นะแบบเป็นการ buff stack ไปเรื่อยๆครับบอสก็จะโดน ลดป้องกันธาตุไฟเยอะขึ้นนะครับก็จะโดน damage ธาตุไฟได้แรงขึ้นนั่นเองนะครับก็จะเป็นประมาณนี้ครับ combo ไม่ยากครับค่อนข้างง่ายเนาะ ก็ลองเอาไปปรับใช้ดูนะครับบางคนทำเวลาได้ดีกว่าผมอีกนะเนี่ย อันนี้ผมทำไปประมาณสิบเจ็ดวิ แต่ถ้าดูที่เป็นอ่า Ranking นะครับเขาทำเวลาเท่าไหร่นะเปิบบอสนะครับสามวิ <laughs> โคตรไวจะมาในส่วนของรี ultimate ก็ได้ครับ นี่อันนี้ปักดับจุบจบเลยก็ได้เหมือนกัน อันนี้ก็แล้วแต่ว่าเราจะปรับตัวยังไงเนาะสำหรับวันนี้ก็คงเป็นเพียงเท่านี้ครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะ ถ้าเพื่อนๆชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe กันไว้ด้วยนะครับ แล้วเราไว้เจอกันใน part ต่อไปสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย สวัสดีครับ